สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล มีโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ รายการ Kovo league สัปดาห์นี้ครับ ตารางการแข่งขันมีสาวไทยวิภาวีศรีทอง ทีมฮุนไดฮิลสเตท ซึ่งเธอเล่นในสังกัดฮุนไดฮิลสเตทหนึ่งเดียว สาวไทยในเกาหลีใต้ ทีมนี้มีโปรแกรมการแข่งขันวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ สิบเก้า ตุลาคมฮุนไดฮิลพบฮึงกุกไลท์เวลา สิบสี่ นาฬิกา ยี่สิบ ตุลาคมเทโจนเรสปาร์คพบ จี เอส Caltex สิบสี่ นาฬิกา ยี่สิบสอง ตุลาคมไฮพาสเอ็กเพรสพบเปปเปอร์แบงค์ สิบเจ็ด นาฬิกา และ ยี่สิบสาม ตุลาคม ไอ บี เค Altos พบฮุนไดฮิลสเตท สิบเจ็ด นาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมครับ Pink Spider ฮึงกุกไลท์พบ จี เอส Caltex สิบเจ็ด นาฬิกา อย่าลืมติดตามเชียร์สาวไทยวิภาวีศรีทอง เชียร์เธอให้กำลังใจเธอ วันที่ สิบเก้า ตุลา และ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ และพบกันครับ